เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วสิบกว่าปี วิชัยเขาเล่าให้เราฟังว่า คืนนั้นเขาจะต้องเดินทางไปเฝ้าลุงของเขาที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่เขาจะไปเฝ้าเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอขนาดเล็ก แต่มีชื่อเสียงล่ำลือว่าน่ากลัว คุณวิชัยไม่ได้สนใจข่าวลือเหล่านั้น เพราะเขาไม่กลัวเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เขาแค่ต้องการไปนอนเป็นเพื่อนลุงที่เป็นญาติ เพราะลูกของลุงไปทำงานที่กรุงเทพกันหมด แต่คุณวิชัยไม่รู้ว่าต้องนอนเฝ้ากี่คืน จนกว่าหมอจะบอก ในคืนนั้น คุณวิชัยยังไม่ได้นอนหลับเลย ผู้ป่วยต่างๆ ต่างหลับกันหมด เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว เพราะอยู่ในบรรยากาศของโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยนอนเรียงรายอยู่บนเตียง เขาต้องการออกไปยืดเส้นยืดสายไปสูดอากาศข้างนอก แต่ตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว และเงียบสงัด มองออกไปนอกห้อง มีแสงไฟสลัวสลัวรอบโรงพยาบาล หลังจากลุงหลับแล้ว คุณวิชัยจึงเดินออกมานอกห้องเพื่อที่จะสูดอากาศข้างนอก และพักผ่อนจิตใจให้สบายขึ้น เขาได้เดินไปตามทางเดินที่เงียบสงัด กับแสงไฟสลัวสลัวระหว่างทางเดิน ณ เวลานั้นไม่มีผู้คน มีเพียงยามเฝ้าหน้าประตูโรงพยาบาล เขาได้เดินไปสักพัก เห็นม้าหินอ่อน กะว่าจะเดินเข้าไปนั่งพัก แต่ขณะนั้นเอง เขากลับไปเห็นคนป่วยสามคนในชุดของผู้ป่วยสีซีดๆ เดินตัวแข็งทื่อไปมาอยู่ข้างหน้า พวกเขาท่าทางดูผิดปกติ ไม่ได้ดูอ่อนแอ หรือเหนื่อยล้าเหมือนคนป่วยทั่วไป คุณวิชัยรู้สึกแปลกใจ เขาจึงเดินย้อนกลับมาจากม้าหินอ่อน และต้องการที่จะเดินไปถามคนทั้งสามนั้น ว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า จะให้ช่วยเหลืออะไรไหม จะให้ช่วยอะไรไหม ปรากฏว่าทั้งสามคนหยุดเดิน และหันมามองเขาช้าๆ แต่ไม่มีใครตอบอะไร สีหน้าของพวกเขานิ่งเฉย เหมือนไม่มีอารมณ์ใดๆ แววตาดูแข็งๆ และดูว่างเปล่า ทำให้เขารู้สึกเริ่มกลัวขึ้นมาทันที และหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น เขาทำอะไรไม่ถูก ในใจเขาคิดได้ทันทีว่า ไม่ใช่คนแล้วล่ะ ในขณะเดียวกัน คนป่วยสองคน รีบแบกคนป่วยคนหนึ่งขึ้นบนบ่า แล้วหันหลังเดินจากคุณวิชัยไป ในความมืดอย่างรวดเร็ว คุณวิชัยยืนตะลึง มองอย่างงงๆ และมีเสียงแว่วเข้ามาเข้าหูวิชัยว่า ตามพวกข้ามา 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 ถึงสามครั้ง คุณวิชัยยังยืนอยู่ที่เดิมตะลึง เขาตั้งสติได้เขาหันไปมองตามเสียง และก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นคนป่วยทั้งสองที่ช่วยกันแบกเพื่อนอีกคนขึ้นบ่า ตัวพับไปมา ในขณะที่สองคนพยายามพยุงไม่ให้ตกจากบ่า สิ่งที่น่าขนลุก ก็คือการที่พวกเขาทั้งสามวิ่งกลับมาคุณวิชัย แล้วพูดขึ้นว่าตามข้ามา หลังจากนั้นภาพพวกเขาค่อยๆจางหายไปในทางเดินที่แสงไฟสลัวเหมือนครั้งแรก ในเสี้ยววินาทีนั้นคุณวิชัยเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาตั้งสติได้เขาจึงรีบวิ่งกลับมาที่ห้องพัก ที่ลุงกำลังนอนอยู่ ใจเขาเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว และพยายามสงบสติอารมณ์ เขาบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอน แต่ลึกๆในใจแล้ว เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ ลุงยังนอนหลับอยู่ เขาได้เฝ้าญาติจนดึก เขาจึงเอนตัวนอน และในที่สุดก็ผล็อยหลับลงข้างเตียงของลุง ค่ำคืนนั้นเงียบมาก แต่เขาต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเขาเห็นสามคนที่สวมชุดคนป่วยคนเดิม สภาพร่างกายดูซูบเซียว และน่าขนลุก มายืนมองคุณวิชัย ทั้งสามคนยืนล้อมรอบตัวคุณวิชัยที่นอนอยู่ ดวงตาที่ว่างเปล่า จ้องมองมาที่เขา เหมือนกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ผีทั้งสามได้พูดเบาๆว่า เอาไปให้ได้ พูดอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วก็มีเสียงตามมาว่าเอาไปให้ได้ ราวกับเป็นเสียงสะท้อนที่ลอยมากับลมเย็นๆ คุณวิชัยได้ยินชัดเจน แต่เขาไม่สามารถขยับตัวได้ เขารู้สึกเหมือนถูกกดทับอยู่บนหน้าอก เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเขาอยู่ตลอดเวลา ว่าเอาไปให้ได้ เอาไปให้ได้ เขาพยายามขยับตัว และตะโกนเรียกให้คนช่วย แต่ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ในขณะที่วิชัยกระเสือกกระสนอยู่นั้น มีญาติผู้ป่วยรายหนึ่งเดินเสียงดัง เข้าไปในห้องน้ำ ทำให้เขามีสติและลุกพรวดขึ้นมา เขาลุกมานั่งด้วยอาการตกใจกลัว ขนลุกไปทั้งตัว อยู่ในอาการหวาดกลัว ทำให้คืนนั้นเขานอนไม่หลับเลย จนกระทั่งรุ่งเช้า พอรุ่งเช้า เขาตัดสินใจไปไหว้ศาลประจำโรงพยาบาลทันที ซึ่งเป็นศาลเก่าแก่ตั้งอยู่ข้างๆตึกโรงพยาบาล ในใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คุณวิชัยจุดธูปและก้มลงกราบด้วยความตั้งใจ เขาขอขมาลาโทษและอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองเขา และญาติของเขา ไม่ให้พบเจอเรื่องร้ายหรือสิ่งชั่วร้ายในโรงพยาบาลอีกเลย ขอให้เขาปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น ขออย่าได้พบเจอกับผีอีกเลย คุณวิชัยพึมพำ ในขณะที่เขากราบลงที่พื้น หลังจากไหว้ศาลเสร็จแล้ว คุณวิชัยรู้สึกใจชื้นขึ้น และผ่อนคลายขึ้น แม้ว่าความกลัวยังไม่หายไปหมด แต่เขาหวังว่าการทำสิ่งนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เขาเจออีก ซึ่งคุณวิชัยมารู้ภายหลังว่า เคยมีคนเห็นเหมือนกับเขา ผีทั้งสามนั้นได้ตายไปนานแล้ว เป็นคนป่วยที่เสียชีวิต และไม่มีญาติ จึงเป็นผีที่เร่ร่อนอยู่ในโรงพยาบาล ยังไม่ไปไหน คุณวิชัยฟังแล้วใจเต้นรัว หนาวสะท้านไปทั้งตัว ทำให้เขาจึงต้องไปวัดให้หลวงพ่อทำการรดน้ำมนต์ กรวดน้ำ สะเดาะเคราะห์เพื่อทำให้จิตใจเขาดีขึ้น